ไม่วัดนะ กินแล้วแหละกินแล้วแหละแต่ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย ซักเกอร์เหรอวะ ทำไมมันหนักนะครับไม่ใช่เบานะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ซักเกอร์โอ้ไม่ใช่ซักเกอร์โอ้โห งานงอก งานเข้า สวัสดีท่านผู้ชมที่มีใจรักและชื่นชอบในการตกปลาทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับสู่ Brother Boom Fishing Channel นะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่บอกว่าถ้ามีโอกาสจะมา test ปลาเกล็ดที่นี่ให้นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมา test ให้เลยนะกันนะครับว่าปลาเกล็ดมันเข้าหรือยัง แต่คิดว่าน่าจะมีตัวนะแต่จะเข้าเยอะไม่เยอะก็อีกเรื่องนึงนะครับ พอดูจากสภาพน้ำนี้วันนี้น้ำไม่เดินนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีตัวให้เล่นไหม แต่คิดว่าน่าจะมีแต่น่าจะมีน้อยนะครับน้ำมันดูแบบ ไม่เดินเลยดูนิ่งๆแปลกๆนะฮะมีแต่ลมนะฮะไม่มีกระแสน้ำที่ไหลเลย ก็ไม่ไรครับถือโอกาสมานั่งพักผ่อนนะครับ ความสุขของนักตกปลาคือการได้ตกปลานะ แล้ววันนี้ก็มาเล่นกันสปิ๋วนะครับเหมือนเดิมตกปลาเกล็ดก็เล่นสปิ๋วนะครับ ใช้คันเก้าฟุตนะครับรอกเบอร์พันเมนสิบ ชิงสิบนะครับตกเป็นแบบไม้ตายหนึ่งตะขอนะ ตะขอก็เป็นจีนุเบอร์หนึ่งนะครับวันนี้ เอาเบอร์หนึ่งมาก่อนนะครับเผื่อโดนของใหญ่นะ ไม่แน่ใจอะไรเกิดขึ้นได้นะครับหมายธรรมชาติ ถ้าเกิดเจอฝูงปลาเล็กเข้าก็จะลดตาเบ็ดลงนะครับ ก็อีกเรื่องนะครับเรื่องเหยื่อ นี้ก็จะใช้เหยื่อของ BENZ Fishing เหมือนเดิมนะครับ เหยื่อตกปลาที่ เรียกปลารวมฝูงได้ดีนะครับ ถ้าเกิดปลามันเข้าแล้วก็คุณจะวัดไม่หวัดไม่ไหวเชียวแหละ <laughs> ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบ่ายๆหน่อยนะครับเดี๋ยวให้แดดมันร่มนิดนึงเดี๋ยวลงไปตกปลากันริมตลิ่งเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับหมายนี้ ปลาจะกินบ่ายนะครับแล้วก็บ่ายเนี่ยแดดก็จะร่มนะครับเพราะว่ามีแนวตึกบังอยู่ หวังว่าวันนี้จะได้ปลาไซส์ใหญ่ๆเป็นโทฟี่สักตัวนะ มาลุ้นกันครับผม ดูไม้แรกกันนะครับ วุ่นวายอยู่กับเศษศพ <laughs> เศษไอ้พวกผักตบชวาเศษพวก บุ้งนะครับมันลอยน้ำมาเต็มไปหมดเลย เสียเวลานั่งเคลียร์อยู่สักพักนะครับ ไม่ได้ตกสักที <laughs> วันนี้ก็จะเล่นเป็นไม้ตายเบานะครับ เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับเท่าตาเบ็ด แล้วก็หุ้มเหยื่อแบบจับจีบปีบตูดนะ เหยื่อก็จะเป็นแบบฝุ่นนะฮะวันนี้ น้ำมันนิ่งนะครับ เรียกว่าน้ำตายก็ได้ ปลาจะกินหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจเลยอาการน้ำไม่ค่อยดี น้ำตายส่วนมากปลาไม่ค่อยจะกินนะ โอเคไม้แรก ได้อยู่ ปล่อยไกลไปนิดนึงครับไม้แรกไม่เป็นไรครับ ช่างมัน <laughs> สวะเต็มไปหมดเลยครับ โอเคครับเก็บดีกว่า ไม้แรกมาก็ไม่ดีนะ โอ้ย ทั้งสวะทั้งเรือ จะบ้าตาย โอเคมาดูไม้สามครับ ยังดีนะครับยังมีอาการทุ่นให้เห็นฮะไม่ใช่เงียบสนิทยังพอมีลุ้นบ้างนะครับ มา ไม้นี้ก็ หนักๆเลยสองข้อสี จมมิดดอกนี่วัดนะครับ หรือไม่ก็ถอนขึ้นมานี่ซัดเลยนะครับไม้นี้ นี่ครับอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะดูมันซอยทุ่น ไม่วัดนะ กินแล้วแหละกินแล้วแหละแต่ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยซักเกอร์เหรอวะ ทำไมมัน ตึกตักตึกตักเงินวะแป๊บนึง เฮ้ยทุ่นเหมือนกับ หมายสามได้เลยเว้ย ป่า มันหนักนะครับไม่ใช่เบานะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ซักเกอร์ โอ้ ไม่ใช่ซักเกอร์ โอ้โห งานงอก งานเข้า ชิบหายเลย ผิดคิว อุ้ย ชิบหาย ดูแล้วเนี่ย โอ้ตัว น่าจะสามสี่โลแหละ ไอ้ห่ามึง โอ้ยเหี้ยกูว่าแล้ว อาการมันแปลกๆวะ ก็ ผมไม่โคตรใหญ่ ไม่ใช่เล็กนะครับ มันมาได้ไงวะ ปกติไม่เคยจะได้นะครับ เห็นหัวแล้วจะเป็นลม ปรับเบรกอ่อนๆเลย เดี๋ยวมันขาด โอนหวานหน่อยฮะเว มัน การมัน โอ้โห ไม่น่าพูดถึงปลาใหญ่เลย มาจริงด้วย แล้วไซส์นี้แล้วครับ เล่นมาหวานนะครับ เอาให้มันยอมนะฮะ มัน ตัวมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวช้อนเข้ากระชังไม่ได้ เอ้ย เข้าสวิงไม่ได้ นึกว่าซักเกอร์นะครับ ไม่เข้าตอฮะ ตรงนั้นมีตอ โอ้โห โอ้โห หัวพอๆกับหัวคนเลยมึง อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ปรับเบรกครับ ให้มันลากไปก่อน ค่อยเล่นนะฮะ ใช้คันช่วยเอา โอ้โห น่าจะไซส์ห้าละมั้ง งานงอกเลย คนเดียวแต่มึง เล่นหวานๆนะครับ ปลามันไซส์ใหญ่นะ ถึงเจ้า มาเร็วๆ เรียกคนก่อน <laughs> เรียกผู้ช่วยปลาดุก ผายเอ้ย ยอมยังวะเมื่อไหร่มึงจะยอมเนี่ยกูเหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ยอมเถอะ โอ้ย ตัวแรกของปีเลยนะครับปลาดุก อ๋อมีวัยรุ่นมาช่วยแล้ว โอ้โหเอาเนี่ยมันเงยหัวแล้วเอาช้อน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเดี๋ยวเบ็ดมันเข้าเอาให้ดีๆเดี๋ยวพี่บอกให้ช้อนก็ช้อน มันยังไม่ยอม เฮ้ยเอาสวิงเอากัน ต้องให้มันเงย เอาช้อนจากตูดมาก็ได้มั้งลองช้อนดิ แม่งตัวมันใหญ่สวิง <laughs> อย่าเอ้ยกูได้แต่ตัวอะไรมาวะเนี่ย เอ้ยอย่าเข้า <laughs> งานงอกใจเย็นนะ อ่ะทีเนี้ยเดี๋ยว ดูดิเดี๋ยวเอาหัวเข้าได้ไหม เอาหัวเข้า <laughs> ตัวใหญ่เกินสวิง อ่ะได้ยังเออ thank you ไอ้หนู เยอะไป ห้าหกโลครับ โอ้โหงอก ลึกลึกลึกเข้าลึก ต้องเอาซกกระสวยมากระเทาะออก เข้าไปเต็มปากเลยอะ ตัวเดียวกลับบ้านเลยมั้งเนี่ยกูว่าจะมา test ปลาเกล็ดกูได้ปลาอะไรวะเนี่ย หลุดมาแล้วลุง โอเค
ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ไม่รู้เลยอะ
หงายท้องนี่
เออหงายท้องดูตัวผู้ตัวเมีย
อ้าว
ไม่หนักกันลูก ตัวอะไรเนี่ย ไม่พอต้องดูแล้วอย่าถ่ายคลิปก่อนอย่าให้ดูไอ้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ไม่มีตัวผู้
นี่ครับ อุ้ยโดนอะไรมาเนี่ย มีแผลด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะกิโลวะ สี่ห้ามั้งฮะ
โล สามโลกว่า
สามสี่ประมาณสามสี่โลแล้วครับ แต่หนักตึกเลยนะฮะหัวนี่มันก็น่าจะเป็นโลแล้วแหละ จับดีๆนะครับปลาดุก สายยิ่งใหญ่นี่ยิ่งจับลำบากมันเหนียวมันตัวหนัก โอเคอย่าถ่ายรูปก่อนนะครับ โทฟี่มาแล้ว โอเคตัวนี้ผมไม่เอานะครับเดี๋ยวผมจะให้น้อง อ่าที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเอาไป ถือดีๆล่ะ
ครับผม
จับตรงนี้จับระวังเงี้ยงนะเว้ย
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ มาละ ตอนนี้ก็เก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> หลังจากได้ปลาดุกมานั่งตกต่ออีกชั่วโมงหนึ่งก็ไม่มีอาการทุ่นให้เห็นเลยนะครับ เรียกว่าเงียบกิ๊บ ก็อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปครับ น้ำมันตาย ปลาไม่ค่อยกินนะฮะ และคิดว่านั้นปลาน่าจะยังไม่เข้านะครับ ตัวมีแต่น้อยมากนะครับ ถ้าจะตกมาเน้นหวังตัวนี้ท่าทางจะไม่ดีนะ <laughs> ไม่เหมาะ น่าจะไปตกที่อื่นนะครับ สำหรับใครที่มาตกของนี้นะครับ ปลาไม่เข้านะครับ ถ้าจะมานั่งเอาบรรยากาศเย็นๆช่วงบ่ายก็มาได้เลยนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่า <laughs> รอดแห้วมั้ง <laughs> ถือว่าผิดคิวสุดๆเลยครับ ไม่คิดว่าจะเจอครับ ใจเนี่ยไม่คิดจริงๆนะครับ ว่าจะได้ ก็ <laughs> อยู่ดีก็โผล่มาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เหมือนมีความรู้สึกสังหรณ์แปลกๆครับ ตอนที่ประกอบตาเบ็ดเข้ากับตัวลูกหมุนเนี่ย ตัวตะกั่วเนี่ย ก็จะเอา ศูนย์จุดแปด ดีหรือเปล่า หรือเอาเบอร์หนึ่งดีวะ แต่พอเห็นสภาพน้ำน้ำตายนะครับ ก็เอาเบอร์หนึ่งแล้วกัน เผื่อโดนของใหญ่ก็โดนจริงๆ <laughs> มาได้ไงกันไม่รู้ครับ นานๆตกได้ทีนะครับผมปลาดุกมันไม่ได้ตกได้บ่อยนะครับสำหรับผมนะ ที่จะตกปลาสปิ๋วอะไรพวกนี้ได้ปลาดุกยากมากนะครับ คนอื่นอาจจะได้เยอะกันแต่ผมไม่ไม่ค่อยจะได้เลย ถ้าตกไส้เดือนอันนี้อีกเรื่องนะครับ แต่เกิดสปิ๋วนี่เหยื่ออย่างนี้ก็ <laughs> นานๆได้ทีนะ อ่า แล้วก็อีกเรื่องครับสำหรับใครที่รู้ว่ามันเป็นปลาดุกพันธุ์อะไรก็ช่วยบอกกันแล้วกันนะฮะ ผมนี่ก็ซัดรัสเซียไว้ก่อนแหละตัวใหญ่ๆ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นบิ๊กอุยหรือเป็นอะไรนะ แต่หัวมันโตมากครับ น่าจะเป็นรัสเซียแหละ โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ได้ทำคลิปต่อนะครับ อ่าสำหรับคลิปหน้าจะไปหมายไหนก็ไม่บอกแล้วกัน <laughs> เพราะผมเองก็ยังไม่รู้ <laughs> โอเค คลิปหน้ารู้เองครับว่าจะไปหมายไหน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ